บอ ตอนนี้ตอนนี้รถสตาร์ทไม่ติดนะครับเนี่ยรถรถสตาร์ทไม่ติด รุ่นอะไรอะยี่ห้อ ยี่ห้ออะไรเนี่ย
อ่า
นิสสันป่ะ อ๋อนิสสัน
นิสสันบิ๊กเอ็ม
ยี่ห้อนิสสัน นิสสันนิสสัน ไม่รู้เออบิ๊กเอ็มหรือเปล่าไม่รู้ไม่รู้จักรุ่น
นิสสันบิ๊กเอ็ม
เออนิสสันบิ๊กเอ็ม รุ่นนี้นะครับเดี๋ยวผมจะสตาร์ทให้ดู สตาร์ทให้ดู ไฟไฟแบตขึ้น นะครับไฟแบต ไฟแบตกับไฟนี้ขึ้น นั่งแก๊ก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 นี่ครับนะสตาร์ท แก๊ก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 เราจะบีบแต่ให้ดูนะครับ
เนี่ยมันดังดอก
แต่ก็ไม่ดังแต่ไม่ดัง
ตอนนั้นเลยหายไม่ถอดแห
แต่ไม่ดังแต่ทีนี้เดี๋ยวเดี๋ยวจะวัด
แกก็ไปละ
เดี๋ยว
โอ้ยมาพาไปอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี้จะจะวัดไฟให้ดู
เปลี่ยนกองเปลี่ยนกองบ่ไปจักเทีย
จะวัดไฟให้ดูเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวปรับมาที่หกร้อยนะครับแล้วก็เอาเข็มสองเข็มมันจะมีสีดำสีแดง
มันก็ขี่ไม่ได้ลูก
สีดำสีแดงนะครับ นี่
เออเดี๋ยววันหลังตาเอาเข้ามา
สีสีดำจะจิ้มขั้วลบ อ่าอันนี้คือขั้วลบนะครับอ่าเขาจะมีเครื่องหมายเครื่องหมายบอกเครื่องหมายขั้วบวกจะสีแดงเนี่ยสีแดงจิ้มตรงนี้นะครับ
ทำให้หลาน
เนี่ยเหรอ
จะจิ้มเข้าไปเลยครับจิ้มตรงๆเลยอ่านั่นแหละ ทีนี้ไฟมันอยู่ที่ สิบสองโวลต์นะครับ สาเหตุที่สตาร์ทไม่ติด มันต้องเข็นเข็นแล้วถึงติด ก็ เบื้องต้นเช็คหลายอย่างแล้ว พ่อตาบอกว่าให้ซื้อซื้อไดมาเปลี่ยนอันนี้คือไดมันเนี่ยอันนี้ไดมัน พอดีผมเช็คสายดูเบื้องต้น สาเหตุเบื้องต้นสายสายมันสายแจ็คมันหลุด เห็นไหมครับอันนี้อันนี้มีมีแต่ยางหุ้มนะครับมีแต่ยางหุ้มแต่แต่ตัวแจ็คของมันอะเนี่ยมันมันขาดคาอยู่ข้างในตัว ตัวไดสตาร์ทนะครับเดี๋ยวผมจะต่อสายลองดูและสตาร์ทดูใหม่ดูนะครับ
หน่อยดิจะไปถึงจักรยานปะ
แล้วตอนนี้เดี๋ยวผมจะต่อสายเนี่ยเนี่ยจะเอาแจ็คตัวนี้นะครับ ต่อใหม่ต่อใหม่ลองดู
ตัดผมไม่แม่
เบื้องต้นเดี๋ยวผมต่อสายก่อนไม่รู้ว่าเกี่ยวกับสายขาดหรือเปล่าครับแต่ว่า ผมว่าสันนิษฐานนะสายสายหลวมแน่นอนแหละ ผมก็ไม่ใช่ช่างหรอกกับช่างไฟแต่ว่ามาซ่อมรถ ต้องหนีบให้แน่นนะครับ แจ็ค ขั้วสายอะไรต้องแน่นถ้าไม่แน่นแล้วก็มันจะมีปัญหาหลายอย่าง แล้วก็เอาสายเอาสายเดิมออกอันนี้สายเดิมนะครับนี่ เห็นไหมครับนี่อันนี้สายเดิมมันที่ที่มันขาดคา
เรานี่คือยัง
นะแจ็คเดิมมัน
ฮะ
อ๋อ
เบิดหลายแล้วก็อยู่นี่แค่นั้นตัว
ก็ยังตากหลาย
ตายแล้วก็เอาไปให้คุณนั่นเอาไปให้คุณนี่ ที่เรามันสามถุงที่เรียกไงก็ต้องตัดไปที่ไหน
โอเค เสียบเข้าไปแล้วนะครับเนี่ย โอเค
คนลงทุน
อันนี้
ค่าน้ำมันจะว่าชีวิตเท่าไหร่
สายนะครับเสียบไปแล้ว อาจจะสตาร์ทให้ดูนะครับทีนี้
อาจ้าลบ
โอเค รถสตาร์ทติดแล้วนะครับเนี่ย สรุปคือสรุปคือสายสายสายหลวม สรุปคือแจ็คหลวมนะครับแจ็คตัวเนี้ยแจ็คตัวเนี้ยขาด
แต่บีบแต่
แต่แต่ไม่มีแล้วแต่เสีย โอเคนะครับถ้าถ้าคลิปมีความรู้ก็อย่าลืมกดแชร์ให้ด้วยนะครับผมครับ
เวลา
เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะดับเครื่องสตาร์ทติดใหม่ลองดูนะครับ เดี๋ยวจะปิดเครื่องสตาร์ท
อันนี้
เอาเครื่องมันคือโยงสีเวลาปิด
สายพานย้อน สายพานย้อนน้ำมาตรงนี้
โอเคผ่าน ผ่านแล้วนะครับติดแล้วโอเคขอบคุณนะครับ